กันที่โพสต์นี้ของพรรคเพื่อไทยนะครับเข้าไปดูเพจ Facebook ของพรรคเพื่อไทยซึ่งเขาก็มีอัปเดตกิจกรรมทางการเมืองและการหาเสียงอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ เลือกตั้งวันที่ สิบสี่ นะฮะพฤษภาคมนะก็คือวันอาทิตย์หน้า ถ้าไปอ่านดูโพสต์ล่าสุดนี้เป็นมุมมอง แล้วก็มีภาพของแกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับในกรณีนี้น่าจะเป็นนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชนะครับอดีตรองนายกรัฐมนตรี มันมีประเด็นเรื่องชาตินะฮะมันมีประเด็นเรื่องชาติ โดยที่ในในโพสต์ Facebook นี้เขียนว่า ชาติคือประชาชนประชาชนคือการที่คนมาอยู่ร่วมกัน ดังนั้นหากต้องพูดถึงความมั่นคงความมั่นคงก็คือความมั่นคงของประชาชนนั่นเอง ความมั่นคง อยู่ที่การจัดการภายใน ทำอย่างไรให้ประชาชนอยู่ด้วยกันด้วยความผาสุกไม่ใช่สงบสุข อันนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่ครั้งซึ่งมีคนให้คำอธิบายนิดหนึ่งว่าเอาจริงๆความผาสุกเนี่ยในบ้านเมืองเนี่ย ความสงบสุขเนี่ยมันมีนัยยะต่างกันอย่างไรนะฮะ แม้ประชาชนจะมีความหลากหลายแต่เบื้องต้นประชาชนจะต้องมีเสรีภาพที่มีขอบเขต ไม่เกินเลยไม่เกินเลยไประดับที่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น จึงต้องมีกฎเกณฑ์ที่เรียกว่ารัฐขึ้น ซึ่งรัฐเกิดขึ้น ได้จากประชาชนมอบอำนาจให้ มีหน้าที่จัดระเบียบทางอย่างไรให้ประชาชนอยู่อย่างผาสุก มีสิทธิเสมอภาค การทำมาหากินเรียนรู้ จัดสรรส่วนเกินมาใส่ส่วนขาด จัดสรรส่วนเกินมาใส่ส่วนขาดนะฮะบทบาทของรัฐในที่นี้ พรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จึงเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลเพื่อไทย ก็คือถ้าย้อนกลับไปในสมัยรัฐบาลเอาจริงๆถ้าผมจะแก้ตรงนี้ก็คือรัฐบาลไทยรักไทยอะแหละในสมัยดรทักษิณชินวัตรนะฮะ แฮชแท็กคิดใหญ่ ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนนะฮะเข้าใจว่าเขาพูดถึงการเริ่มต้น การเริ่มต้นของ ของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเกิดขึ้นในสมัยพรรค รัฐบาลพรรคไทยรักไทยในสมัยที่ ดรทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ กิจกรรมในการหาเสียงของเพื่อไทยก็มีอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าคุณดูบรรยากาศในโพสต์นี้อันนี้เป็นนครพนมอันนี้จากเมื่อวานนี้ นะครับที่เขามีเวทีปราศัยนะครับแกนนำพรรคก็ไปนะครับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ไปนะฮะ มีทั้งคุณเศรษฐาทวีสินนะครับเมื่อวานนี้ที่ไปกันก็มีคุณพานทองแท้ชินวัตร แล้วก็มีผู้ซึ่งจะลงสมัครเป็นสสหลายๆท่าน นะฮะซึ่ง คุณเศรษฐาทวีสิน ก็ปราศัยนะครับ ว่าพี่น้องคงเห็นชัดเจนแล้วว่าตลอด แปด ปีรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่สามารถอยู่ได้โดยลำพังต้องอาศัยพรรคร่วมรัฐบาล นะก็เลยพูดพาดพิงพรรคร่วมนะก็เลยเป็นประเด็นนำมาสู่การที่คุณอนุทินเขา เขาวิพากษ์วิจารณ์คุณเศรษฐากลับคืนมานะฮะนอกเหนือไปจากนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของการปราศัยคุณจตุรนต์ฉายแสงนะก็ปราศัยกับพี่น้องประชาชน จากที่ ในเวทีเดียวกัน นะบอกว่า เราต้องไม่ประมาทเพราะพลเอกประยุทธ์ยังมีอีกสองร้อยห้าสิบเสียงของสวอยู่ในมือ ซึ่งนี่คือกติกานะที่เอาเปรียบกัน กว่าจะได้แต่ละเสียงต้องเดินเหนื่อยแทบตายแต่เขามีสองร้อยห้าสิบเสียงรอตั้งรัฐบาลดังนั้น นครพนมเคยเลือกตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนยกจังหวัดมาแล้ววันนี้ มาขอแรงอีกครั้งขอให้เลือกเพื่อไทยยกจังหวัดนครพนม นะกิจกรรมในการหาเสียงเช่นนี้ก็มีอย่างต่อเนื่องเมื่อวานนี้ที่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ ปราศัยนะครับ นะเขาก็บอกว่า แผ่นดินอีสานนี้เป็นแผ่นดินที่มีนักสู้ลูกอีสานเป็นจำนวนมาก เคยมีอดีตสสอดีตรัฐมนตรีสู้กับเผด็จการ หลายคน ที่เคยถูกฆ่าตายก็มีแต่เขาเหล่านั้นเช่นชูครูครองจันดาวงก็ไม่ยอมจำนน ประกาศวาทะอันลือลั่นต่อหน้าเผด็จการก่อนเดินเข้าหลักประหาร ว่าเผด็จการจงพินาศประชาธิปไตย จงเจริญนะครับจนเป็นเกียรติยศจนถึงทุกวันนี้ บรรยากาศในการหาเสียงนะครับเช่นเดียวกันกับที่นครพนมนะครับที่พื้นที่ต่างๆที่มีการจัดกันอย่างต่อเนื่องของแต่ละพรรคก็เข้มข้น ทุกพรรคนะครับรวมถึงพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับซึ่งผมหยิบมา รายงานให้ท่านผู้ชม รับทราบ ใน วันนี้นะฮะ